สวัสดีญาติพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2566 เนาะ มื้อนี้วันพฤหัส นี่พาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งข้างนอก ฝนตกครับ ฝนตก เริ่มแล้วมื้อนี้ จากวันพฤหัสฮอดวันอังคาร ฮอดวันอังคารนี่บรรยากาศคือประมาณอยู่ติดลบ 4 องศาในวันอังคารนะครับ คือบรรยากาศเนาะ หยุดงาน 4-5 มื้อพุ้นนะ มื้อนี้วันที่ 14 เอา เริ่มหยุดงานอีกแล้ว เฮ็ดงานในมื้อเดียว <laughs> ก่อนก็หยุดไป 3 มื้อ โอ้ อากาศเย็นสบายอยู่มื้อนี้ครับ แต่มันสิเริ่มลดลงไป เป็นเปีย ค่อยตะเบิ่งหิมะนำกัน สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด ฝนตกอีก ฝนตกจักมื้อบุนี่ ยันแม่น 4-5 มื้อบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอาเนื้อขั่ว เนื้อสด แต่มาขั่ว สาวส่งมาให้เนาะ เฮ็ดกินหน่อยหนึ่ง เฮ็ดลาบขั่วครับนี่ เนื้องัว เดี๋ยวนี้มันก็จะมีตับ ก็มี 30 กีบใส่ขั่วแล้วเรียบร้อยครับนี่ มีใส่พริกใส่ข้าวคั่วเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิปรุง อันดับแรกใส่มะนาวบ้านเขาเจ้า <laughs> ส้มเขียวหวาน มักส้มเขียวหวานบ้านเขาแทนมะนาว ว่ามันส้ม สมชื่อว่ามักส้ม ปาดใส่เลย เดี๋ยวบ่ได้ผงชูรสก็ใส่แล้ว น้ำไหลครับ น้ำ เดี๋ยวค่อยซิมเบิ่ง เอา ลาบขั่ว ผักกาดขาวเขาเจ้าผักกาดห่อ ล้างน้ำร้อน แข็งแกร่เลย กินกับลาบ ส้มลำหน่อยหนึ่ง บ่พอ ต้องว่าผงชูรสใส่เรียบร้อยแล้ว น้ำปลาร้า ปลาร้าปลากระดี หอมเปรี้ยวหอมหยังบ่มี มันจะใส่หอมบัว นี่ครับ ลาบงัว เพราะว่ามันบ่สดคือบ้านเฮา แต่ตับมันก็ โอ้ ใหญ่ กับ 30 ขีด กินผู้เดียว ทั้งรอบบ่าย รอบแลงนำพุ้นล่ะ แลงค่อยต้มมาม่า เป็นน้ำต้ม เช้าก็กินกับมาม่า กับข้าว จะขาด บ่อยากเผ็ด เดี๋ยวใส่เผ็ดจักหน่อย เพราะว่ามันบ่อยากเผ็ด เสร็จแล้วครับ นี่ลาบก้อย มีเครื่องใน ตับ เนื้อ คั่ว ลาบคั่ว คั่วแล้วมาลาบ เอา มากินลาบนำกันพี่น้อง บาดนี้แซ่บๆ กับผักนำ ผัก มา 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 แซ่บนำกันกับข้าวเหนียวครับ เดี๋ยวใส่ปั้นข้าวเหนียวกัน ลาบกับลาบก็พอแล้วครับนี่ กินสู่เบิ่งเด้อครับนั่น แซ่บๆ สำหรับวันหยุดครับ ผักเบิ่ง สุดยอดครับลาบ เพื่อจะ 30 ขีดโดนได้กินครับ กับจับ เอา ก็นี่นะตัวจับ ผักครับ ผักอยู่ข้างห้อง เจ้าเก็บบ่เบิด คนไหนบ่ดีเขาก็เอาบ่ออก เลยคนบ่ได้ อ้าว ครับ แซ่บ แซ่บ